อัปเดตภัยพิบัติระดับเหนือกว่ามังกร ภัยพิบัติที่สุดจะแข็งแกร่งต้องใช้ฮีโร่คลาส S แทบจะทั้งหมดในการต่อกรแข็งแกร่งเวอร์วังอลังการเร้าใจสุดเดือด มีตัวไหนบ้างที่มีพลังมากมายขนาดนี้ วันนี้เดี๋ยวมาสรุปให้ฟังครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันก่อนนะ แล้วเราไปเริ่มกันเลย ก่อนอื่นเดี๋ยวพวกเราไปทำความรู้จักเกี่ยวกับภัยพิบัติกันก่อน ในโลกของวันพันแมนมีมนุษย์ประหลาดที่แข็งแกร่งมากมาย แต่ก็ยังมีฮีโร่ที่ช่วยในการจัดการมนุษย์ประหลาดเหล่านี้ เลยมีการจัดลำดับมนุษย์ประหลาดเอาไว้ เพื่อจะได้จัดส่งฮีโร่ไปจัดการได้ถูกต้องครับ เดี๋ยวจะเริ่มจากภัยพิบัติระดับอ่อนไปถึงระดับแข็งแกร่ง ระดับแรกนั่นคือระดับหมาป่า ระดับที่สองเป็นระดับเสือ ลำดับที่สามเป็นระดับอสูรหรือปีศาจหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ายักษ์ก็ได้นะครับ ระดับที่สี่เป็นระดับมังกร ระดับนี้แข็งแกร่งเอามากๆต้องใช้ฮีโร่คลาส S ในการจัดการแล้ว และระดับสูงสุดนั่นคือระดับพระเจ้า ระดับนี้ไม่มีใครสามารถต่อกรได้ แม้แต่ฮีโร่คลาส S ก็โดนจัดการ หรือจะให้พูดสรุปแบบสั้นๆ ก็คือสามารถทำให้มนุษย์ทั้งหมดนั้นสูญพันธุ์ไปได้เลย ฟังดูเรื่องภัยพิบัติแล้วดูน่ากลัวและแข็งแกร่งเอามากๆ แต่เพื่อนๆสบายใจได้เลยนะครับ เพราะว่าบุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในเรื่องของวันพันแมนก็ยังเป็นพี่โล้นของเราอยู่ดี สงสารมนุษย์ประหลาดนะ ต้องมาเอาใจช่วยเหล่ามนุษย์ประหลาดให้ทนไม้ทนมือไซตามะให้อยู่รอดให้ได้ มนุษย์ประหลาดเนี่ยมีภัยพิบัติจากอ่อนไปถึงระดับมังกร แต่ในปัจจุบันยังไม่มีระดับพระเจ้า แต่ก็มีมนุษย์ประหลาดบางตัวที่แข็งแกร่งเหลือเกินเวอร์วังอลังการ ถ้าไปสู้กับฮีโร่คลาส S ก็สามารถจัดการกับฮีโร่คลาส S ทั้งหมดได้ นี่มันเรียกว่าภัยพิบัติระดับพระเจ้าแล้วนะ นั่นคือโบรอสอ่ะบอกไว้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ เลยมีหลายๆคนทักถามอาจารย์วันไปว่าตัวนี้มันไม่ใช่ระดับมังกรนะ มันน่าจะเป็นระดับพระเจ้ามากกว่า มีการถกเถียงกันอยู่ช่วงหนึ่งครับ อาจารย์วันเลยให้ข้อสรุปดังนี้ โบรอสมีความสามารถที่แข็งแกร่งเหนือกว่าระดับมังกรไป แต่ยังไม่ถึงระดับพระเจ้า อาจารย์ทิ้งไว้แบบนี้ครับครับพูดสั้นๆก็คือภัยพิบัติสูงกว่าระดับมังกร แต่ยังไม่ถึงระดับพระเจ้าเลยนะ มันเลยมีภัยพิบัติที่พวกเราชอบเรียกตามอาจารย์วันครับ นั่นก็คือสูงกว่ามังกร หรือมังกรบวก ตรงนี้แล้วแต่เพื่อนๆจะเรียกนะครับตามความเข้าใจ แต่ตัวของอาจารย์วันเองก็ไม่ได้ตั้งชื่อภัยพิบัติที่อยู่ระหว่างกลางมังกรกับพระเจ้านะ มันก็เลยกลายเป็นกักๆไว้แบบนี้ มนุษย์ประหลาดภัยพิบัติระดับเหนือกว่ามังกรแบบนี้เรื่อยมาครับ พอมาถึงฉบับของอาจารย์มุรตะมันมีตัวละครบางตัวโผล่ออกมา แล้วจะต้องแนะนำว่าอยู่ในภัยพิบัติระดับใด ถ้าอยู่ในระดับหมาป่าเสือ ปีศาจหรือระดับมังกร แม้แต่ระดับพระเจ้า อาจารย์มุรตะคงใส่ภัยพิบัติไปอย่างง่ายๆครับ แต่ภัยพิบัติหรือตัวละครนั้นน่าจะอยู่ระหว่างกลางนี้ อาจารย์มุรตะเลยใส่เอาไว้ว่าไม่ทราบภัยพิบัติ พวกเราน่าจะพอเข้าใจนะครับว่ามันน่าจะอยู่ระหว่างกลางนี่แหละ แต่อาจารย์วันยังไม่ได้ตั้งชื่อภัยพิบัติระดับนี้ให้ ก็เลยกักๆไว้ก่อน แต่พอเป็นฉบับที่ต้องลงหนังสือแล้ว หรือตอนมันมาถึงในหนังสือเล่มไหน เพื่อนๆจะได้รู้ของจริงเลยครับว่าภัยพิบัติระดับนี้มันมีชื่อว่าอะไรเดาเล่นๆอาจจะกึ่งพระเจ้า หรือภัยพิบัติระดับโคตรมังกรตรงนี้ก็แล้วแต่อาจารย์วันเลยครับและณปัจจุบันแฟนคลับทั่วโลกก็เลยเรียกภัยพิบัตินี้ตามคำพูดของอาจารย์วันเฉยๆนะว่าภัยพิบัติระดับสูงกว่ามังกรพวกเราเข้าใจตรงกันนะครับว่าภัยพิบัตินี้แข็งแกร่งขนาดไหนแข็งแกร่งเหนือกว่าระดับมังกรแต่ไม่ถึงระดับพระเจ้าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแม่เกินยาว สามสี่ นาทีเลยไปเริ่มนับตัวแรกกันเลยครับมนุษย์ประหลาดตัวแรกหรือศัตรูตัวแรกที่มีภัยพิบัติระดับนี้ได้มาจากคำพูดของอาจารย์วันเองนั่นคือโบรอสมันก็สมควรแล้วล่ะโบรอสแข็งแกร่งเหลือเกินเป็นมนุษย์ประหลาดที่สามารถทนไม้ทนมือไซตามะได้แถมยังต่อสู้กับไซตามะสุดยอดเวอร์วังอลังการเตะไซตามะไปถึงดวงจันทร์แข็งแกร่งระดับนี้ได้ฮีโร่คลาส S ก็คงไม่สามารถต่อกรได้แล้วครับแถมยังมีท่าไม้ตายที่สามารถระเบิดดวงดาวได้ทั้งดวงความสามารถที่ทำให้มนุษย์สูญพันธุ์ได้แบบนี้ภัยพิบัติระดับพระเจ้าเถอะถ้าหากไม่มีไซตามะแน่นอนครับโลกแตกไปแล้วล่ะมนุษย์สูญพันธุ์ไปแล้วล่ะโชคร้ายที่มีไซตามะอยู่ในโลกนี้เฉยๆตัวละครตัวที่สองที่ได้รับการยืนยันแล้วด้วยเช่นเดียวกันนั่นคือโอโรจิมนุษย์ประหลาดตัวนี้ถือว่าเป็นที่สุดเป็นบอสใหญ่ของสมาคมมนุษย์ประหลาดแข็งแกร่งเวอร์วังอลังการตามคำบอกเล่าแต่ก็โชคร้ายที่โดนไซตามะต่อยตูมหมัดเดียวจอดแต่ยังไม่ตายนะครับแข็งแกร่งระดับนั้นเลยในช่วงหลังก็รวบรวมพลังกลับคืนมาใหม่แต่คงไม่ได้ดังเดิมครับพลังที่เป็นโอโรจิในช่วงแรกผมเชื่อว่าพลังช่วงนั้นน่าจะถึงขีดสุดหรือจุดพีคแล้วแต่โชคร้ายที่ไซตามะต่อยตุ้มพลังหายไปเยอะเลยทีเดียวถึงแม้ว่าจะเกิดใหม่แต่พลังก็คงน้อยแล้วครับกว่าจะรวบรวมได้เนาะสงสารเอ้าก็สงสารมนุษย์ประหลาดอีกแล้วพวกเราตัวละครตัวที่สามนั่นคือกาโร่ร่างปีศาจกาโร่ร่างนี้ถือว่าแข็งแกร่งเอามากๆสามารถจัดการฮีโร่คลาส S ได้ทั้งหมดเลยทีเดียวยกเว้นบาสนะคนนั้นพวกเรายังไม่รู้พลังที่แท้จริงของเขาครับและก็ยกเว้นคิงคนหนึ่งโอ้โหคิงคิงแข็งแกร่งขนาดนี้ได้อย่างไรแวะมาก็ทักทายเขาหน่อยแล้วกันกาโร่ถือว่าเป็นมนุษย์ประหลาดที่แข็งแกร่งเอามากๆณปัจจุบันมีเพียงคนเดียวเท่านั้นครับที่สามารถต่อกรและสู้กับกาโร่ได้อืมเรียกว่ากาโร่สามารถสะกิดเขาได้แล้วกันเนาะมันโอ้ย สงสารกาโร่ตัวละครตัวต่อไปยังไม่ได้รับการยืนยันจากตัวของอาจารย์วันนะครับเพราะว่าตัวของอาจารย์วันหายลับไปไม่มีการตอบอีเมลหรือตอบคอมเมนต์แฟนคลับนะครับแต่ก็ไม่ได้หายไปไหนนะยังเขียนวันพันแมนฉบับวันแล้วก็เขียนม็อบอยู่นะครับแต่ไม่ค่อยมาตอบคำถามของแฟนคลับแล้วมนุษย์ประหลาดในช่วงหลังมีการขยายสเกลออกไปความแข็งแกร่งมีมากขึ้นและภัยพิบัติก็น่าจะสูงกว่าระดับมังกรทั้งนั้นมีตัวไหนกันบ้างต่อจากนี้ไปรับชมกันต่อเลยครับมนุษย์ประหลาดภัยพิบัติระดับเหนือกว่ามังกรตัวที่สี่ไซโคบวกโอโรจิเป็นการรวมร่างกันระหว่างโอโรจิกับไซคอตมีสิ่งมีชีวิตลึกลับมอบพลังให้กับพวกเขาจนทำให้ไซโคโอโรจิมีพลังมากมายมหาศาลภัยพิบัติน่าจะเกินระดับมังกรไปมากเลยทีเดียวฉากที่ผมจดจำที่สุดแน่นอนครับนั่นคือฉากรวมร่างฉากอื่นไม่จำจำฉากนี้ตาตึงเหลือเกินครับฉากนี้มันอลังการงานสร้างยิ่งใหญ่ตะการตาตัวละครตัวที่ห้าแพตตินัมสเปิร์ม อาสุจิแพลตินัมมนุษย์ประหลาดสุดแข็งแกร่งที่เกิดจากการรวมร่างกันระหว่างอสุจิดำและอสุจิทอง สามารถจัดการกับเหล่าฮีโร่คลาส S ได้อย่างง่ายดายฮีโร่คลาส S เนี่ยไม่สามารถสู้ได้เลย และผู้ที่สามารถจัดการกับแพลตินัมสเปิร์มได้ไม่ใช่ฮีโร่นะ แต่กลับกลายเป็นมนุษย์ประหลาดด้วยกันเองอย่างกาโร่ร่างปีศาจตัวละครตัวที่ หก ที่เป็นภัยพิบัติระดับเหนือกว่ามังกร ในมังงะไม่ระบุภัยพิบัติเอาไว้นะครับแต่ความแข็งแกร่งก็ไม่ต้องเดาอะไรมากมาย มันเหนือกว่าระดับมังกรไปแล้ว ตัวที่ หก เซียนตะขาบ มนุษย์ประหลาดสุดแข็งแกร่งที่ได้รับพลังจากสิ่งมีชีวิตปริศนาจนกลายร่างเป็นเซียนตะขาบ แข็งแกร่งกว่าผู้เฒ่าตะขาบอีกนะ ผู้เฒ่าตะขาบเนี่ยถือว่าเป็นภัยพิบัติระดับมังกรสูงแล้ว เซียนตะขาบแข็งแกร่งกว่า ไม่ต้องเดาเลยครับ ภัยพิบัติเหนือกว่ามังกร มนุษย์ประหลาดตัวที่เจ็ดน้ำธรรมชาติอีวิลร่างทะเล น้ำทะเลอีวิลความแข็งแกร่งของน้ำธรรมชาติอีวิลร่างทะเลเป็นร่างที่พัฒนามาจากน้ำธรรมชาติอีวิลร่างธรรมดา ซึ่งร่างนั้นมีภัยพิบัติระดับมังกรแล้วครับ แถมยังเป็นระดับมังกรที่อยู่เหนือเหนือสุดๆเลยนะ เป็นผู้บริหารระดับสูงของสมาคมมนุษย์ประหลาด แต่หลังจากที่ได้รับพลังจากสิ่งมีชีวิตลึกลับอีกแล้ว ได้รวมร่างกับทะเลและมีความแข็งแกร่งเวอร์วังอลังการงานสร้างฮีโร่คลาส S คงไม่สามารถจัดการได้แล้ว ต้องพึ่งคนหัวไม่เม่งเป่งประกายฮีโร่คลาส B เท่านั้นในการจัดการตูมตัวละครตัวที่ แปด สิ่งมีชีวิตลึกลับที่เรียกตัวเองว่าพระเจ้า สิ่งมีชีวิตลึกลับตัวนี้สามารถมอบพลังให้กับมนุษย์ประหลาดและมีภัยพิบัติระดับสูงได้เลยทีเดียว แต่ก็ยังเป็นปริศนาอยู่ครับว่าความแข็งแกร่งของมนุษย์ประหลาดตัวนี้ มีความแข็งแกร่งระดับใด แต่เชื่อว่าเกินระดับมังกรมาแล้ว และพลังของตัวละครตัวนี้อาจจะเป็นภัยพิบัติระดับพระเจ้าตัวแรกของเรื่อง และอาจจะเป็นบอสตัวสุดท้ายของเรื่องก็ได้ ต้องมารอติดตามกันนะครับ เป็นปริศนาและข้อมูลที่โผล่ออกมาก็น้อยนิดเหลือเกิน และเพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรกับคลิปคลิปนี้ คิดเห็นอย่างไรกับตัวละครที่มีความสามารถเหนือกว่าระดับมังกร หรือที่พวกเราเรียกกันว่ามังกรบวก ก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยเช่นเดียวกันนะ หรือถ้าหากเพื่อนๆมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยหรือทักถามมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบคำถามของเพื่อนๆครับที่เกี่ยวกับวันพันแมน และถ้าหากใครไม่รู้ว่าจะพิมพ์คำว่าอะไร พิมพ์คำว่ารักหรือคำว่าบวก เพื่อให้ผมรู้ว่าคุณฟังคลิปนี้จนจบ ในคลิปนี้ก็ร่ำลากันเพียงแค่นี้ แล้วพบกันใหม่กับชีช เอ อาร์ Sport รักทุกคนรักมากๆ และวันนี้สวัสดีครับ